สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าหนาลุงเดอ Channel นะคะ วันนี้นะคะป้าหนาได้ของมาจากร้านเอเชียเยอะแยะเลยนะคะ มาทำกินอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะ วันนี้ได้อะไรมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อยากเอามาโชว์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ นี่นะคะ หน่อไม้สดค่ะ หน่อไม้สดนะคะ มาอยู่ไอร์แลนด์ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพิ่งได้โอกาส เห็นนะเคยเห็นค่ะ แต่ว่ามันเป็นมาจากของจีนนะคะ มันจะเป็นแบบว่า อันนอน้อยๆแล้วก็เหมือนเหมือนกับว่าไม่รู้ว่ามันจะมีเนื้อข้างในหรือเปล่าป้าหนาก็ไม่เคยซื้อมานะคะ แต่อันนี้มันเป็นแบบว่า คล้ายๆแบบ หน่อไม้มาจากบ้านเราเลยนะคะ เพื่อนๆป้าหนาได้หน่อไม้สดมานะคะ มาอยู่แปดปีก็เพิ่งได้เห็นได้เจอแล้วก็เคยได้ซื้อมานะคะ นอกจากหน่อไม้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีใบย่านาง ใบยะนางก็มาจากบ้านเราเหมือนกันนะคะ พอดีได้เอ่อได้ใบยะนางสดมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปกติแล้วถ้าเกิดไม่มีใบยะนางสดนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ใบยะนางกระป๋องนะคะ ตานางฟ้าอันนี้นะคะ เป็นใบยะนางกระป๋องนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีไอใบสดมาก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ อยู่เมืองนอกนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะเข้าใจนะคะ ก็คือจะมันจะมีใบยะนางกระป๋องนะคะ แล้วก็ได้อันนี้ค่ะ ผักชะอม ผักชะอมมาใส่ด้วยนะคะ อันบางคนก็เรียกว่าผักข่าหรือว่าผักเน่านะคะ บางคนเรียกผักเน่าเพราะว่า กลิ่นมันจะแรงมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็ อันป้าหนาได้กระเจี๊ยบมาจ้ะ ได้กระเจี๊ยบมาพร้อมปกติเออ ยักไส้ค่ะยักไส้แกงหน่อไม้ไปนำแต่ว่าพอดีมันจะเป็นน้ำเยิ้มๆเออมันจะเป็นยางเยิ้มๆได้เนาะจ้ะป้าหนาก็อาจจะต้มก่อนให้ยางมันออกไปหน่อยนึงแดก็ยังค่อยเอามาใส่แกงหน่อไม้นะจ๊ะเพื่อนๆปกติแล้วถ้าเกิดว่าบ่มีหน่อไม้สดนะจ๊ะป้าหนาก็จะมี เขาก็จะมีเป็นหน่อไม้อัดถุงอย่างนี้จ้ะ หน่อไม้อัดถุงมาเป็นอย่างนี้นะคะ เอามาแกงได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแบบว่าเออ แซ่บๆเหมือนกับหน่อไม้สดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆจ๋า หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน่อไม้อัดถุงนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นหน่อไม้เขาเรียกอะไรหน่อไม้กระป๋องค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ อันนี้ละค่ะนะคะแกงหน่อไม้ในต่างแดนนะคะมันก็จะแบบว่า วัตถุดิบมันก็จะแปลกแหวกแนวออกไปอ่า ไม่เหมือนกับตอนที่เราอยู่เมืองไทยนะคะใบยะนางก็จะสดๆเลยหน่อไม้ก็จะสดๆนะคะ หรือไม่ก็ซื้อกินเองได้เลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ พอดีอยากใส่เห็ดหูหนูเหมือนกันค่ะแต่ว่าวันนี้ไปไม่เจอนะคะ เห็ดหูหนูใส่ก็อร่อยดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาทำกับป้าหนากันเลยนะคะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาปอก มาปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะนะคะ มาปอก มาปอกหน่อไม้กันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เอาหางมันออกเด้อจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยนะจ๊ะ หางมันคือกินบ่ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ราคาประมาณสิบยูโรนะคะเพื่อนๆจ้ะ สิบยูโรก็ประมาณ เท่าไหร่สามร้อยเจ็ดสิบ โอ้ยมันคือมาแข่งแท้มันอีได้บ่เนี่ยจ้ะ สงสัยได้เอาไอ้ยังก็หน่อไม้ สงสัยได้เอาหน่อไม้กระป๋องอันนี้นำจ้ะ หลังจากที่ป้าหนาหั่นเสร็จแล้วนะคะ ฝานนะคะ เป็น เป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันป้าหนาก็เอามาต้มน้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ใบย่านางแล้วก็ทำการแกงนะคะ พี่น้อง
น้ำแกงหน่อไม้เดี๋ยวมันจะเหนียวเกินต้มให้มันสุกนิดนึงค่ะ
น้ำใบย่านางพี่น้องจ๋าก็เข้มข้นอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ วันนี้ คราวนี้โชคดีนะคะเพื่อนๆได้ใบย่านางแบบว่ายังสดอยู่นะคะ อันนี้หน่อไม้ต้มแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้าหนาก็จะเอาน้ำใบย่านางนะคะ เอาน้ำใบย่านางเทลงไปนะคะ
อืมน้ำใบยะนางเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆจ้ะ ว้าว
เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องแล้วก็ใส่พริก แล้วก็ปรุงรสกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกหอมกระเทียมตะไคร้นะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ป้าหนาใส่ไอ้อย่างก็ ข้าวเบื่อไปนิดนึงค่ะ ใส่ข้าวเบื่อไปหน่อยนึงเด้อจ้า อันหน่อไม้มันน้อยเนาะจ้ะป้าหนาก็เลยใส่ ใส่เห็ดไปปนนำจ้ะ เป็นแกงหน่อไม้เห็ดนะคะ เห็ดก็ได้มาจากร้านเอเชียคือกันนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเห็ดอะไรค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด เห็ดจะเยอะกว่าหน่อไม้อีกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ป้าหนาว่าเห็ดน่าจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าหนาจะ มาปรุงเครื่องกันนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ อู้ใส่หลาย เดี๋ยวค่อยชิมนะคะเพื่อนๆจ้ะ นี่นะคะผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวนะคะ แล้วก็คนค่ะ อันนี้น้ำมันจะข้นนิดนึงนะคะ เพราะป้าหนาใส่ข้าวเบือด้วยค่ะ ข้าวเบียร์หรือข้าวเบือค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวขอเติมน้ำปลาไปนิดนึง อืม แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ อาจจะใส่ชะอมไปนะคะ ใส่ชะอมไปนำค่ะ อันนี้เป็นแกง ใครไม่ใส่ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอันแกงสูตรบ้านป้าหนาเนี่ยเขาใส่ผัก ชะอมไปด้วยค่ะ หอมๆ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีใบคุณตู่นะคะ ก็ใส่ไปด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอให้ผักชะอมสุกก็ปิดเตาได้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวป้าหนาจะใส่อันนี้ไปนะคะ กระเจี๊ยบนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า กระเจี๊ยบนะคะ ป้าหนาชอบกินเหมือนกันค่ะ แต่ยางมันจะเยิ้มๆนิดนึง ป้าหนาก็เลยไปต้มมาก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่นี่ค่ะ แกงหน่อไม้บ้านป้าหนาก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า บ้านวังโคงจังหวัดเพชรบูรณ์ มันอาจจะคนละสูตรกันเด้อค่ะกับเพื่อนๆเด้อ นี่ น้ำเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงค่ะ เอาละ น่าจะปิดเตาได้แล้ว เป็นจังไดคะแซ่บกันบ่ค่ะเออน่ากินกันไหมคะเพื่อนๆจ๋า น่ากินอยู่เนาะจ้านะคะแกงหน่อไม้ในต่างแดนนะคะ แกงหน่อไม้สดในไอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆ พอได้อยู่นะคะ คุณนะ ทำไม่เป็นอยู่ต่างประเทศก็ต้องทำเป็นนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาละค่ะป้าหนาปิดเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงขอลากันไปก่อนนะคะกับแกงหน่อไม้หม้อนี้ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะเดี๋ยวป้าหนาจะมาทานให้ดูนะคะขอแยกคลิปนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะน่ากินไหมคะฝากไลค์ คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ป้าหนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายให้ดูค่ะ
คลิปหน้ามากิน
ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้าบ๊ายบายค่ะ